สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้อง มันมีแนวถ่วงเด้ มันเวลาเฮายกมันก็เบาขึ้นเด้ เออ แม่น มันมีถ่วง มันมีอันนะ พ้อกับเขยหล่าคือ <laughs> น้องสาวหล่าคือเก่าพี่น้อง นี่พากันไปซื้อของมาเนาะ
สบายดีพี่น้อง
โดย ลุงประจำอยู่นี่บ่ลุง โดยลุง
เป็นหวัดเอาเอ้ย
แม่น แถวฮ้อนแถวหนาวเนาะลุงเนาะ อากาศก็ โอ้ย เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาว นี่พี่น้อง โอเค ไอ้แทนคือบ่ปิดประตูนะลูก เออ ไปพู้น ไปอยู่ทางพู้น ไปอยู่ทางพู้น ปิดประตูก่อน อ้ายลงไปถ่ายก่อน บ่ได้ปิด นี่ เฮาก็ยังบ่ได้ออกมาจักเทื่อเลยพี่น้อง เฮาก็ออกมาเทื่อนี้แหละ เป็นเทื่อแรกเนาะ ที่ออกมา โอ้ ผัวน้องหลีดก็คือเป็นพี่น้องกับเขยหล่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ คันแม่นเพิ่นเอิ้นเขยหล่าก็อ้ายเนาะ
อ้าว ก็เริ่มขับคล่องแล้วติคุมื้อแล้ว
ก็พอได้อยู่ลุง
พอได้เนาะ
โดย พอได้อยู่ พอไปพอมาอยู่ คนตื่นบ่
เบิดแล้วบ่ลูกหล่า
แม่นหมดนี่นะ
แม่นเบิดบ่
อีหยังนี่ของเพิ่นหมด ในลังนี่นะ
สบายดี
ป้ามาแต่เหิงแล้วป้า
มาแต่เหิงเติบเลยนะ
เออ มีแต่ผู้เก่งๆ ผู้ทีมงานน้อยเฮา ผู้มีแต่ผู้เก่งๆ เฮ้ย โอ้ แม่นหมด
เอามาอีก
ไป ไป มันแดด เอาไปลูก เอาไป
เหี่ยว
อีหยังเอ่ย
เดี๋ยวมันเหี่ยวตะก่อนหั่นก็บ่จัก
หมากหุ่งนะป้า โอ้ เนย ระวังมันตกลูก มันสิแตก อย่าพึ่งก่อน อย่ามันแตกลูก โอ้ ไม่ต้อง โพนมึงเนี่ย อันถามไว้น้ำนะลูก เอาไว้ใส่ ไว้เถียง ไว้เถียง โอ้ ป้า อย่า โอ้ย ลูก นี่ๆ ให้ลุงไปเอานี่ มีเอาขึ้นในนำพี่น้อง โอ้ ป๊าดโธ่ ทางเฮือนเพิ่นพร้อมเนาะพู้น ส่องเบิ่งเฮือนเพิ่นก่อน ยังบ่เคยขึ้นไปจักเทื่อ มาอยู่นี่บ่เฮ้ย
บ่อนนอนกลางคืน
น่า บ่เคยเข้ามาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ไป ลงก่อน น้ำยังเหี่ยนะ
น้ำห้อย
เออ
น้ำตู้เย็น
เช็ดออก ย่านเจ้าของล้ม ป๊าด สายปาร์ตี้ต้อยผู้ยกก็ได้ คือเก่งแท้หวา ยก เออ ให้อ้ายเอา ให้อ้ายเอา โอ้ เก่งอีหลีเว้ย ยกก็ได้ ผู้แบกก็ได้ ผู้ มีแต่ผู้เก่งๆ ฮับเด้อ ฮับเด้อ
ว้าย ว่าแล้ว
เก่งแฮงขนาด
เอาไว้เด้อ ต้นนี่เด้อนี่
เอาเด้อต้นนี่ เออ อันนี้บ่หม่องนอน อ๋อ อันนี้เป็นหม่องนอนเพิ่นเนาะ
ฮะ
อันนี้บ่หม่องนอน
แม่เขาเจ้านอนกลางคืน
ใช้ห้องนอนซุมเจ้าน่ะ
ที่อยู่นะ
เออ ตัวนี้ห้องหยังอันนี้
ห้องพระ
เออ ลงทางลงพี่น้อง
บางหาแนวว่าเนาะ ขี้ไก่มันจะเปื้อนๆ ให้อยู่ขี้ไก่ แนวมาถู
เหยียบขี้ไก่ขี้เป็ดขึ้นบ่
นี่ นี่แพนี่
ข้าวเที่ยงจะพากันเมือ
ป๊าด ไผต้มลำไยเนาะ
หากิน
คนนี่
เออ อันนี้สิเป็นกระท่อมเพิ่นพี่น้องนี่เนาะ ท่อม อยากเห็นหยัง มา มา พ่อ ลูกมาอยู่กับพ่อมา ให้แม่เอา
น่ะ ว้าว มาแม่อุ้มลูก
โอ้ย <laughs> เถียงอีก คือบ่เล่นนำอ้าย คือบ่เล่นนำอ้าย เป็นแนวใดคือ
หาก็ได้ 5 นาที ตอนนี้นาที
คือบ่ให้จ้ะ เมื่อย เห็นคนหลายอยู่ไสแล้วอยากอยู่หั่นบ่
ขึ้นรถใน
อย่าดื้อเด้อ อย่าดื้อเด้อ เออ น้ำเจ้านี่ใส่โซลาร์เซลล์แล้วใสเนาะ พอเล่นอยู่ได้ยามสงกรานต์ก็ได้ เออ บ่มีฮอดน้ำสิเอาไปเลย หมดหม่องเอาไปแล้วบ่ เออ พี่น้องเอ้ย
น้องๆ ก็จะลดที่
น้ำอ่างเลยเนาะ
ไปไสลูก ไปไส
ไปหาแม่ แม่ แม่
ไป
หาแม่ หาแม่ หาแม่
เห็นบ่ได้ได้แม่น่ะ เห็นน้อยหนึ่งก็ต้องมา
เออ คันบ่เห็นละไคแน่บ่
บ่เห็นเลย
คือกันกับบักน้อย
ไปเลย คันแม่ไปวิทย์เลยกะ โอ้ย เบิดมื้อก็ไป
ไปไสลูก รถใหญ่
สบายดีพี่น้อง
โดย โดย ปานบ่เคยขี่แล้วก่อนเอ้ย
ซื้อหน่อไม้ ซื้อหน่อบ่ออกเนาะ มันบ่ได้ใส่อีหยัง
เฮาเอาเฟืองกบใส่เลยแล้วเขา แล้วเอาฝุ่นขี้งัวกบ
ยังลง
เลย เอาละหดน้ำ
คือว่าอะไรมันเป็นบ่ไหม้ มันเป็นหมักมืดๆ ทึบๆ เออ ไหม้
หมักหก
หมักหกเลย
เออ
ซุ่ม
แม่น
นี่แหละแต่เขาปลูกกันไข่
ไก่อยู่ไหน
คุยอยู่หั่น 10 ไร่อยู่หั่น
กินจุบ่ กินจุบ่
ดูแลกันยายอ้วน
ไปเอามากินแม่ไก่ตัวน่ะ
ขึ้นรถไหน
ขึ้นพัดลมมาให้ยังซะ
<laughs> อยากเมือ
เออ โง่ได้
เมือแหละ
เมือบ่ลูก
กินข้าวเที่ยงจังเมือ
เมือนี่เด้
กิน เมือ
เมือ
เมือก่อนจะกับแม่ไหน แม่ค้าขับรถใหญ่พาเมือลูก
ให้แม่ขับเมือบ่ บ่ครับ
แม่ขับก็ได้
ให้แม่ขับ แม่ก็ขับเป็นอยู่
บ่ครับ
ให้แม่ขับเป็นอยู่
ครับ
โอ้ เล็กขายเอาเลยครับ จำได้ง่ายดีเนาะ
โด
ผ่านแล้วรู้จักรถนะ
จำง่าย
คำว่ารถหัวหน้ากับ 6 หยัง 6568
เออ 6568 เออ
รถเพิ่น 717 เออ 7181
เออ อัน
รถเนาะ ผ่านนะ
ยังก็ 6586 พุ่นบ่
6568 ลุง
6568
โดย เลขไก่เนาะ ตัวท้าย
เลขไก่
อันนี้เลขหยัง 81 นี่
จักเด้อ บ่ฮู้ เลขหยังลุง
เลขหยัง กุ้ง
ปลาขาวบ่
โอ้ ทั้งปลาขาวทั้งกุ้งอยู่นำกัน
เออ เลขสัตว์เนาะ
เป็นหยังบ่หา บ่หายังเมือแหละ
ห่วย ปลามันก็อยู่พื้นน้ำพุ้นเด้
ลงไปงม <laughs> งมบ่ได้เด้อลูกเอ้ย
มีปลาเก่าอยู่บ่ครับน้อง ปลาเก่ายังหลายติ โอ้ มันปล่อยเนาะ
มันบ่มีแนวอาหารให้มันกิน มันแตกอยู่สวดๆ โตของบ่ใหญ่ดอก
เออ ตัวนี้บ่หม่องเจ้าเบิกนะ เฮ็ดให้นาให้ใหญ่เนาะ
ออกตาข่ายแล้ว
มันก็เย็นอยู่เนาะ
เวลาน้ำอันนี้นะ น้ำมันเต็มหมดแล้วก็บ่เปิดไปทางใดเลยบ่ ปิดไว้
ต้องเฮ็ดหม่องน้ำเย็นอยู่บ่
เออ สิเฮ็ดกระท่อม
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม
มันเป็นหยัง
พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี